เอาเบิ่งก่อนเด้อครับท่านแนวลับมีดครับกรีดจอบกรีดเสียมกรีดมีดมิ่นมีดบางครับ มีดผ้าบางตอครับมีดสแตนเลสอยู่บ้าน มีดเฮ็ดครัวก็รับได้เด้อพี่ กรีดมีดบางมีดบางตออีขอดาหญ้ารับได้เบิดทุกรุ่นแหละพี่จ๋า หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล test test อันนั้นรับมีดอเนกประสงค์ครับท่านมาเบิ่งกันก่อนครับรับมีดกรีดผ้ามีดหนามีดใหญ่ครับมีดใส่ภายในครัวเรือนอยู่บ้านท่านใดมีมีดมีผ้าบ่เข้ามาเบิ่งกันก่อนคุณพี่ เป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่รับมีดอเนกประสงค์ครับกรีดง่ายใส่งานก็ดีดี เสียงบ่ดังฝุ่นบ่มีคมกริบจะลดไป เอาไปรับได้ทั้งมีดผ้ามีดหนามีดใหญ่ครับมีดใส่ภายในครัวเรือนรับง่ายใส่งานดีดีพี่จ๋า กรีดจอบกรีดเสียมกรีดมีดพร้ามีดหนามีดบางครับใช้งานได้ง่ายคุณพี่ ด้านในมันเป็นเหล็กกล้าขาบายแท้ทุกตัวนะเวลากรีดมันก็คมง่ายใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที คมดีดีเบาแรงสะดวกทันใจเลยจ้ะ จะไปกรีดมีดพร้ามีดหนามีดบางประเภทมีดบางตอมาดูกันก่อนคุณพ่อ เวลากรีดเวลาผลได้ดึงถอยหลังอย่างเดียวแบบเนี้ยซ้ายขวาคือรับได้หมดเลยท่านเอาไปกรีดมีดพร้าหนาบางมีดใช้ภายในครัวเรือน มีดเฮ็ดครัวอยู่บ้านท่านบ่เข้าบ่คมครับมาเบิ่งกันก่อน ก่อนสิไปใกล้สิกลับครับท่าน ประเภทมีดผ้ามีดสับกระดูกหมูไก่ป่ารับง่ายใช้งานดีมีดผ้าบางตอมีดสแตนเลสมีดเฮ็ดครัว ภายในพริบตาครับท่านจ๋า มีดผ้ามีดหนามีดใหญ่ครับ ที่ลับมีดครับท่านมาเบิ่งกันก่อนครับ ลับมีดกรีดผ้า